ไปอีกแล้ว กลับมาก่อน โอ้ยมุดไปแล้ว โอ้โห ไอ้เจ้า เอ้ยมันหยอกกันหมาแล้วเฮ้ย ระทึกระทึกได้ทำแม่การ เฮ้ย ระทึกไหม นี่มันของแท้ เอาแล้วไปร้ายลงมาด้วยเหรอ เฮ้ยไปไหนเฮ้ยกลับมาก่อน ไปอีกแล้ว กลับมาก่อน โอ้ยมุดไปแล้ว เฮ้ยควานโด100ควานโดมา เฮ้ย กลับมาก่อน เฮ้ยหรือว่าเล่นไม่แรงวันนี้วะ อันนี้ยังไม่มีเสียงกรีดการ์ดนะ โอ้โห ชื่อสุดยอดนะฮะ ดูเจเลยอะไรผม เฮ้ยหมาไปไล่ไปไล่ ไปไล่ออกไปไล่ เอาแล้วเอาแล้วเจอกันแล้ว เอ้ย โอ้โห relax relax ไม่มีโทรเตรียมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไล่อย่ามาที่ไปไล่ไปไล่วิ่งไป เอ้ยฟัง ไปไล่ลงไปไปไล่เลยไปกวนหน่อยแล้วให้มันมีคอนเทนต์หน่อยแล้ว มีความสุขได้เล่นน้ำ หลังจากมันจะเล่นมา หลายปีอยู่เนี่ย โอ้ไล่หมาแล้วเนี่ย อาชีพ อันนี้โอ้โหอันนี้ อย่าให้ช้างตัวอื่นผ่านมานะ ชนหมด เฮ้ยของขึ้นเลย เฮ้ยระวังใบต้นลานนะ พร้อมบวกพร้อมบวก พร้อมบวกสปาตัวก่อนอันนี้เวลามันลุ้นๆจากหยอกได้ไหม เอ้ยมันหยอกกันหมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยหยอกกันหมาเฮ้ยหมาหยอกช้างเลย เวลาบอกสร้างคอนเทนต์ เอาแล้วใจเต้นตึบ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 เลย ฮึมมาแล้วลงไป โอ้ลงไปดูลงไปดูพยูนลอยน้ำลงไป นั่งเฝ้าก่อนก่อน จะขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้นสวบเด้ ไม่ขึ้นสวบเด้ ถ้าเอาเจลำมาด้วยคงจะสนุกนะ มันจะลอยและลิ้วไปพร้อมกันนะ เดี๋ยววันไหน ขายของไปได้ที่เอาเจลำมาปล่อยกับเจไพ่สองคน ให้ FC กิดกราดกัน โอ้โหเล่นมีความสุขมากครับ เล่นเล่นแล้วก็อย่างนี้แหละไปเรื่อยนะไปละ ไปเรื่อยนะไปพัง ฝั่งนั้นฝั่งนี้ <laughs> ไปแล้วกลับมาก่อน น้ำเยอะด้วยดิ หมุนบุยดุยดุยดุยอีกแล้ว เออคนเอาโอ้ ข้างสระข้างนั้นก็ว่ากันไป ไม่ใช่น้องบัวบานฮะนี่แม่บัวบานเลยครับ แม่น้องบัวบาน ไล่หมาไล่หมาปะ ไล่หมาปะ นี่หมาอยู่นี่ไล่หมาปะ มองหมาแล้ว มองหมาแล้ว ฮึมโอ้โห มีความสุขน้ำลึกด้วย ไปแล้วเว้ย ติดตามจับเอาฝั่งไหนวะเนี่ย ไปแล้ว เฮ้ย ไปทำไมไปเรื่อยเลยเฮ้ย ไปไล่ไปตามมาเลยไปไล่ ไอ้ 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 ไอ้เดินตามไปเงี้ยครับ เออเฮ้เฮ้เฮ้วิ่งใส่เราด้วย อันนี้ เฮ้ ปี้ ปี้ แล้วเธอจะไปไหนนะ เฮ้ยเอ้ยพังพังพัง พังรั้วลวดหนามพังหมด พัง พัง โอ้ย ไม่ใช่ ลอยไปกลางน้ำข้ามนู่นอีกแล้ว ต้องให้โน่วิ่งไปเอาแล้ว โน่มานี่โน่ แม่นักการให้ทิป100จะขึ้นกี่โมง อ่ะขอบคุณแม่นักการหน่อย ขอบคุณครับ เธอจะขึ้นกี่โมง ไม่ขึ้นง่ายๆหรอกฉันไม่ขึ้นง่ายๆหรอก ฉันได้ลงน้ำแล้ว แล้วใครให้มาปล่อยเล่นเอ้ยโอ้โห ไปไหนเนาะทีนี้ตกไหนเนาะวะ กลับมาก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้ย โอ้ FC เจ้ผมทำไมไปเรื่อยแล้ววะนุ่น นู่น เออ สะใจเธอมาก เอาให้อิ่มอ่ะถึงจะขึ้น คอนเทนต์เรียกโอ้นอนลอยโอ้ยสนุกสนานด้วยนะ ดูนะ ดูนะ มันก็ไม่อันตรายหรอกนะครับถ้าไม่มีช้างใครมานะครับ มันก็ ต้อง ใช้เวลา นานอยู่โอ้ลอยน้ำปิ้ว ปิ้ว อย่าไปดักไว้โน่นะ ไปทั่วแหละเชื่อพี่นี่อู้ลอยไวด้วยดูดิ ดูขาดิ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเลยหนู เฮ้ย ไปชิบนี่ ดำ นี่ ใครมาใส่มองใส่อะไรตรงนี้เก้บอก เชือกก็ลอยตามแล้วเราก็ อยู่ ตรงนี้นะฮะรอเจเจขึ้น ไม่รู้ว่าจะขึ้นตอนไหน ตอนนี้อยู่ในพงป่าอยู่ฮะเจเจ เชือกลอยตามอยู่นะครับ คอนเทนต์ ที่เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับ เสียง ไปหาขุดอะไรกินฝั่งโน้นนะ